ปกกระหม่อมเกศา หาย คนสูงวัยเชิญเทพเทวา ปกป้ององค์ทรงพระเจริญเอาเฮ เฮ เฮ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  เฮ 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 เฮ
โอ้เยี่ยมมาก ปัดโท อายุยืนยาว ออกกำลังกายรุ่นนี้แน่นอนปีหน้าพ่อกันอีกได้ย่าย ติดใจแห้งอะไรป่าน เรียนเชิญท่าน ท่านพันตำรวจตรีอยู่ไหมครับสำราญหอยตะคุ เอาเรียนเชิญท่าน พันตำรวจตรีสำราญหอยตะคุครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับแม่แม่ ผู้สูงวัยสวทั้งหลาย แน่นอน เห็นท่านในอำเภอจองไว้แล้วงานวันที่ห้า <laughs> ครับขอบคุณมากที่มาร่วมเฉลิมฉลอง ในงานวันนี้ ขอบคุณท่าน สำราญ ครับเชิญเลยครับ
ค่ะอันดับต่อไปนะคะการแสดงถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะจากโรงเรียนบ้านท่าลาดคำตนาค่ะพร้อมด้วยกลุ่มสตรีนะคะ บ้านท่าลาดคำตนานะคะ ในชุดการแสดงชื่อว่า เอกลักษณ์ไทยค่ะ
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ประชาราษฎร์อยู่ร่มเย็นเป็นมิ่งขวัญ จากดวงใจชาวท่าลาดสารพัน พระพรนั้นขอถวายแด่องค์ทรงพระเจริญ
ทีฆายุโกโหตุ มหาราชา
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สิบนิ้วพระโสกนิกร ถวายพระพรพ่อหลวงไทย
สารพันบ้านทาลาดขอ ร่วมใจ น้อมอัญชุลี ยี่สิบหกพฤศจิกา เรามา สืบสานความดี วัดอีสานท่านจัดทุกปีคนดีพระครูโพธิธรรมมารัตน์ ทรงครองราชแปดสิบปีบรมจักรีมหาราชภูมิพล ที่เก้าเดือนมิถุนายนสองสี่แปดเก้าเป็นเจ้ากษัตริย์ไทย พระองค์ตั้งปณิธานเราจะครองบ้านด้วยความโปร่งใส ประโยชน์สุขมหาชนชาวไทยเราจะครองไว้แผ่นดินโดยธรรม ด้วยบุญพระบารมีไทยพ้นภัยรีสุขี
ประจำ ทศพิษพระทรงเลิศล้ำพระพ่อ ผู้นำของเราชาวไทย พร้อมองค์พระราชินีพระแม่คนดีท่านทรงห่วงใย เสด็จตามทุกที่ทั่วไทยภาคเหนือกลางใต้ไกลไกล อีสาน โครงการท่านมีมากล้นพระดำริสร้างฝนพระราชทาน เสด็จเยือนทุกที่กันดารทั่วแคว้นถิ่นฐานยอดเขาเน่าไพร เพื่อปวงประชาสุขล้นความยากความจนท่านทรงห่วงใย มีปัญหา ขัดเคืองเรื่องใด ทรงดำริไว้ มิให้รีรอ โครงการแก้มลิงทดน้ำที่เรื่องน้ำเศรษฐกิจเพียงพอ พระเศรษโธ ยศไหลช่างหนอขอพระโศกนิกรให้ร้อนชุ่มเย็น พระราชกรณีรวมแปดสิบปี ท่านทรงบำเพ็ญ พี่น้องคลายมองลำเค็ญนั่นเป็นด้วยบุญญาที่สมภาร ขอองค์ทรงพระเจริญที่อายุการพระชนยิ่งยืนนาน เฉลิมฉลอง พระเกียรติก้องตราการ พระเกษมสำราญ ชั่วกาลนานด้วยเถิด
ฟังเสียงลำเสียงลอง เป็นทำนองเมืองขอนแก่น สนองต่อย่อแทนองค์ราชันผู้เปี่ยมโลนคนได้ยอง ทั่วแผ่นดิน พระองค์เอ๋ย วอนรีบวอนมาขอพรเบื้องบนวอนรีบวอนมาขอพรเบื้องบนโอ้ยย่อมือแล้วพากันบอกเราองค์ราชันพ่อเจ้าขอให้อยู่กระเสริมขอพ่อเจ้าเน่าอยู่สุขีบารมีสูงหงพระเจริญใด
เฮาอิ่มหัวใจพ่อหลวงไทยพอเพียงเฮาอิ่มใจพ่อหลวงไทย
พอเพียงคุณพอมีเปี่ยมล้นบ่มีแห่งเหือดหายอันแม่น้ำสายใหญ่อาโปพระเสโทไหลลิ้นพอบ่หัวซาซ้ำบุญเอ้ยบุญขอให้นำไปอยู่ ไปอยู่พอแผ่นดินผู้ประเสริฐหาไปเปรียบบ่ได้ใจกวงเครื่องสยามคุณเอ้ยคุณเอ้ยคุณคุณของพ่อมากล้นยิ่งใหญ่มหาศาลให้พ่อซ้ำลานสุขอายุของเมืองบาน
สมพานล้นเหนือหัวเก่ากระหม่อมราชินีคำพ่อเคียงข้างคู่พระองค์โลกเต้าพร้อมโลกเต้าพร้อมพากันเก่าสะดุดีพ่อหลวงของเจ้าไทยให้อยู่เย็นยังมีหอน
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเนา